ครับผมก็สวัสดีแฟนๆองุ่นทุกทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่นะฮะ วันนี้ผมก็พามา ตรวจแปลงองุ่นนะฮะ ที่เพิ่งตัดแต่งกิ่งไปได้ อายุหลังตัดแต่งกิ่งนะฮะได้ สิบหก วันนะครับ เราก็จะเห็นช่อดอกเขาที่ออกมานะครับ ได้อย่างสมบูรณ์สวยงามนะฮะนี่ฮะ กำลังสวยครับ อายุหลังตัดแต่งกิ่ง สิบหก วันนะฮะ อันนี้ก็รอยืดช่อดอกนะครับ วันนี้เดินตรวจแปลงนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่ง ครับ อ่า ก็ ดูต่อฮะ นี่ฮะ มีช่อดอกให้เห็นทุกช่อนะครับ กำลังออกมาที่หลังก็มี มาก่อนก็มีฮะ ครับ หลักๆวันนี้ก็เดินมาตรวจแปลง เอ่อ เพลี้ย เพลี้ยแป้งนะครับผม สำหรับวันนี้ฮะ เราต้องเดินตรวจดูเพราะว่าเขาจะมา เข้ามาทำลายในช่วงที่องุ่น กำลังออกยอดใหม่แบบนี้นะฮะ ส่วนมากจะเจอปัญหา เรื่องเพลี้ยแป้งนะครับ นี่ฮะ ก็ดูดอกไปก่อน ครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับ นี่ก็เป็นอาการที่โดนเพลี้ยแป้งเข้าทำลายนะครับ นี่ฮะ ลักษณะการทำลายของเขา ก็จะทำให้ใบหยิก ใบงออย่างนี้นะฮะ ครับ เนี่ยฮะ ดูจาก ยอดนี้นะฮะ ยอด งอขดไปเลยนะครับ นี่ฮะ อันตรายมาก อันนี้ใบ ส่วนฝั่งนี้ยอดนะฮะ เห็นไหมฮะ งอ งอไปเลยฮะ อันตรายมากครับ นี่ฮะ กิ่งนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่คือความเสียหายที่โดน เพลี้ยแป้งนะครับ เข้ามาทำลาย อันนี้คือตัวเขานะครับ ที่ยังเกาะอยู่ ครับ ยังเกาะให้เห็นเลย <laughs> ก็เป็นอีก ตัวหนึ่งครับที่คอยทำลาย ยอดองุ่นอ่อนที่กำลังแตกยอดมาใหม่นะครับ ซึ่งทำให้ เอ่อ ผลผลิตของเรานะเสียหายได้ นี่ฮะ ก็เป็นอาการเขา เข้ามาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ยอดหายแล้ว เหลือแต่ช่อดอกให้เห็นงองออย่างนี้ฮะ ถือว่าร้ายแรงมาก ผมเชื่อว่าทุกสวนนะฮะ มักจะเจอปัญหาในเรื่อง เพลี้ยแป้งอย่างนี้นะฮะ ทางที่ดีเราควรป้องกันเพลี้ยแป้งนะครับ หลังจาก ตัดแต่งกิ่งนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งได้ประมาณเจ็ดวัน เราควรฉีดป้องกันเขาไว้เลยนะครับ ฉีดซ้ำไว้เลยฮะสักสองสามรอบไปเลยฮะ เพื่อป้องกันเขาไม่ให้เขามา ป้องกันเพลี้ยแป้งนะฮะไม่ให้มาทำลายในช่วงที่แบบ องุ่นเราออกช่อดอกอย่างนี้นะเห็นไหมฮะเสียหายมากจริงๆครับ นี่ฮะ ยอดหายเหลือแต่ช่อดอกงอๆให้เห็นนี่ฮะ ถือว่า อันตรายและร้ายแรงต่อองุ่นมาก ผมว่า เพื่อนๆที่ทำองุ่นเจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมแน่นอนครับสำหรับเพลี้ยแป้งเข้าทำลายช่อดอกองุ่นนะฮะ นี่ฮะ ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกับช่อง YouTube สำหรับคนช่อง คนทำเกษตรด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ